สวัสดีค่ะคุณป้าดวงเฮง
สวัสดีค่ะคุณป้าดวงเฮง
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเมื่อคืน
เอ้อ ไม่ไม่หมาดหมาดๆเลยเนาะเมื่อวานนี่เนาะ
ใช่
ได้คักๆก็บ่เอาคือเก่าผู้เอาก็เอาได้อยู่
เป็นยัง
ได้หังบ่ได้บ่เต็มที่เนาะ
เป็นหยังคือบ่เอา
จับบ่ถูก จับบ่ถูกจับซี่ใส่โตบ่ถูกจับซี่ใส่หนึ่งห้า บ่ได้จับใส่หนึ่งเจ็ดเนาะ คันจับซี่ใส่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งกับบ้าเข้าทาคือกัน
บ้า
มันจับซี่ไปใส่ตัวนั้นซะคืออยู่ว่ามันสิเป็นซี่มันผันบ่เป็นคือเฮาว่าซะ มันเลย มันหลุย เนาะ
ลุยสามตัว
ใช่ลุยสามโตแต่ได้
เออนั่นล่ะมันก็เลย
สามตัว
สองตัว
เออประมาณนั้น
ลุย สามตัวบน
อืม ก็ตั้งเป้าถืออยู่ว่ามันสิอยู่เทิงๆแล้วมันก็อยู่เทิงอีหลี
ใช่
แม่นบ่ลงรถเนาะ
ใช่ไม่ลงก็อยู่ข้างบน
เออนั่นล่ะ เฮาไปเน้นว่าบ้านเลขที่พุ่นนะไปจอดรถบ้านเลขที่พุ่นนะเฮาบ่ได้คิดเอาเลขรถนะ
อืม อืม
คันมันจับใส่เลขรถนี่เป๊ะ เฮามันไปจับบ้านเลขที่เพราะว่ามันเคยออก
ไม่แต่ว่าที่หนูจับหนูก็บอกว่าเนี่ยอยู่บนรถเลขอยู่ข้างบนแล้วที่บอกป้าเลขรถลูกชายอะค่ะ
ใช่ไงก็บอกอยู่ข้างบนเออ
เนาะ
แต่เราคิดว่าไปจอดที่ตรงนู้นแล้วไม่ลงรถมันน่าจะเป็นสี่หนึ่งห้าใช่ไหม
อ่า
ค่ะ
มันก็ไปเป็นสี่หนึ่งเจ็ดมันอยู่ที่รถไง
อ่า
ค่ะ
เราจะเข้าจับตัวหนาใส่
อ่า
บ่ถือตัวมัน
อืม
ก็ได้คือเก่าค่ะ แต่ว่าหางบ่ได้ เต็มเต็มนะขั้นสามตัวก็สิหลายเติบนะนี่มันเนาะ
<laughs>
ทุนน้อยก็ได้น้อย
อืม
เอาบัดที่นี่เป็นไดฮันหลังจากออกไปแล้วเมื่อวานเมื่อคืนนี่นอนแล้วย้ายมาวางไดบ่
นอนนอนไปกัน ฝัน
ค่ะ
ฝันไปว่า สิไป ซื้อผ้ามาขายเติมกันกับของเจ้าของของเจ้าของบ่หลายว่าซั่นว่าสิไปซื้อผ้าถุงมาขาย
อืม อืมอืม
ไป ไปร้านเขาก็ร้านใหญ่แต่ว่าบ่เคยเห็นดอกร้านนั้น
อืม
ในในความจริงบ่มี
อืม
อ่า บ่ความจริงบ่มีบ่มีคนคนนี้นะ ผู้หญิงก็ผู้เจ้น่ะก็งาม ผัวเพิ่นก็เป็นผู้หล่อ อืมหน้าตาดียิ้มแย้มแจ่มใสจักบ่ฮู้
จักผู้ใดผู้นั้นน่ะ อยู่เจ้าของร้านค้า
แม่น
อืม
เฮาบ่ฮู้ มานี่อั่นไปแล้วไป ไปเลี้ยวเบิ่งสิก็เลยไปคุยกันไปคุยคุยคุยกับเจ้ว่า
ค่ะ
ถ้าเฮามารับผ้าไปขายนี่สิคิดราคาต้นทุนให้เฮาบ่
ค่ะ
สิคิดราคาต้นทุนให้เฮาบ่ว่าซั่นว่า
อืม
บัดนี้ ก็เลยว่า ขายส่งตัวใด
อืม
อย่างกระโปรงจั่งซี้สิขายส่งให้เท่าใดเจ้เลยว่า
อืม
ตัวละเจ็ดร้อย
อืม
อ่า เฮาก็เลยว่าลดลดราคาให้ได้บ่เฮาก็เลยว่าจั่งซี้
อืม อืม
บัดนี้อั่น
ไปตรงข้างๆแขนนี่แหละเข้าไปข้างใน
ผู้อั่น
ข้างหน้ามันจะเป็นล็อกเดียวเท่านั้นเรา
ผู้เจ้นั่นก็เลยว่าคันซั้นห้าร้อยว่าซั้น
แต่เดินเข้าไปข้างในมันจะเป็นล็อกสองฝั่ง
บัดนี้เราก็บ่ทันได้ตกลงดอกเราก็เลย
อืม
อั่น เราก็เลยต่อรองว่า อั่น คันเราเอาหลายนี่เรามาเอาซุมื้อนี่
เออหนูเรียกคุณลุงนะ
คิดราคาส่งให้เรา
อืม
บัดนี้ก็เลยว่า เขาก็เลยว่า เอาตกลงว่าซั้นตกลงสิ อั่น
ค่ะเข้าไปดีค่ะ
สิขายราคาส่งให้ อ่า บัดนี้ก็เลยว่า อั่น
ใช่นั่นแหละบอกมาเอาจาก
เราก็เลยว่า อั่น เราสิขอซื้อ ซื้อกระโปรงน่ะเฉพาะกระโปรงเราบ่รวมบ่รวมเสื้อ แยกแยกแค่กระโปรงก็เลยว่าจั่งซี้
ตัดครึ่งท่อนวันเถอะ
บ่แม่น ผ้าถุงน่ะกระโปรงน่ะ เราสิคิดราคาขอราคาหนึ่งร้อยสี่สิบหกบาทได้ไหม อ่า
ใช่ใช่เปิดกล้อง
บัดนี้เจ้นั่นเลาก็เลยยังบ่ตกลงเลาก็เลยไปเอิ้นแฟนเลามา ไปเอิ้นเฮียมา
เท่าใดก็หนึ่งร้อยสี่สิบหก
อ่าหนึ่งร้อยสี่สิบหกบาท
โอเคไหมคะ อ๋อเฮียสวัสดีค่ะ
อ่า
ทำงานอยู่
บัดนี้เราก็เลยว่า อั่น
ค่ะ
เลยคุยเอาเอาคุยกับเฮียว่าซั้นว่า อั่น ผู้เมียบ่กล้าตัดสินใจเราเราเราขอราคาหนึ่งร้อยสี่สิบหกบาทนะ
เขียนไว้ในใบเสร็จแล้วแต่ว่าหนูยังไม่ได้ส่งให้เดี๋ยวหนูส่ง
อ่าเราคิด เราคิดสุดสุดแล้วเราให้ราคาสุดสุดแล้วเราว่าจั่งซี้ราคา
เอาแต่กระโปรง
แม่น บัดนี้ อั่น ผู้ อั่น ผู้เฮียก็เลยว่า เรา ก็บ่ปากเลาก็มายืนเบิ่งอยู่เลาก็เว้าฟังเราเว้าอยู่ว่าเราสิ เราก็เลยว่าคันเราคันตกลงราคานี้นะเราสิมาเอาซุมื้อ สิมาเอาทุกวันจะมาเอาทุกวันจะมารับทุกวัน อ่าแต่ถ้าตัวไหนที่ขายไม่ออกเราขอเปลี่ยนได้ไหม
อืม
อ่าเราจะขอเปลี่ยน
อืมอืม
นะ
จะขอเอามาเทิร์นมันเถอะ
แม่น บัดนี้ ฟังเราคักคักแล้วเพิ่นก็เลยว่าโอเค
อืม
เฮียน่ะว่าโอเคว่าซั้น
ยกให้ดูหน่อย
สิว่าจั่งใดมันสิเป็นหยังบัดนี้
โอเคอยู่เนาะโอเคโอเคโอเค
เดิมที่สิขายชุดละเจ็ดร้อย
เพิ่นเว้าว่าสิขายตัวละอั่นตัวละเจ็ดร้อย
อืม อ่า
บัดนี้เราก็บ่ทันตกลง
คุณเฮียมาก
เราก็เลยว่า
ต่อรองราคา
ลด ลดลงได้บ่ลดลงอีกได้บ่เราว่าจั่งซี้เมียเพิ่นเลยว่า ห้าร้อย
อืม
คันซั้นก็หาตัวละห้าร้อยว่าซั้น บัดนี้เราก็ยังบ่ทันตกลง เราก็เลยเรียกเบิ่งเสื้อผ้าเราก็เลย คุยหั้นนะ ก็เลยมาขอเบิ่งคักคักแล้วนั่นนี่ เราก็เลยขอราคานี้ล่ะ
เจ็ดร้อยขอต่อรองในผู้เมียว่าให้ห้าร้อย
อ่าเลยเพิ่นเลยลงเองนะ
เฮาก็เลยไปต่อรองว่าราคานี่ได้บ่เอาแต่กระโปรงบ่เอาหมดชุด
แม่น
อืม
หั้นนะ
ร้านค้า
มันสิ วันนี้มันสิว่าจั่งใด เจ้าสิว่าจั่งใด
หนึ่งหมื่นบาท
ผู้เราสิเอาคือเอาตัวนี้ เอาเท่านี้
บัดนี้ผู้สามีเพิ่นเลยคิด คิดอยู่เพิ่นก็เลยว่าโอเค
อืม
เพราะว่าเราสิไปเอาซุมื้อนะ โอเคตัวนี้หนึ่งหนึ่งร้อยสี่สิบหกบาทนี่ นี่ล่ะความฝันนะ บัดนี้เรากลับมาเราก็เลยโอเคแล้วเราก็เลยขนของขึ้นรถ ขึ้นรถคันเขียวเนี่ย
คันเขียวแล้วบ่
แม่นขนมาเต็มรถเลย มาฮอดบ้าน
ได้ค่ะเดี๋ยวส่งให้พอดีกล้องที่มันส่งได้หนูอัดลิสต์อยู่นะคะเดี๋ยวหนูส่งให้อีกสิบนาที
ยายเลยว่าบู๊ ยซั่น มึงก็ไปต่อข้าวโพดข้าวเหลียเนาะว่าซั่นเว้าแล้วหัวฮ่าๆนี่ห่านี่
อืม
เอ้าก็สิเอามาขายเนาะแหมเราก็เลยว่าจั่งซี้
ค่ะแล้ว
เฮาเว้าให้เราน่ะมึงก็ไปต่อข้าวโพดข้าวเหลียเนาะว่าซั่น <laughs> บัดนี้
ยันพวกทรัพย์
ก็เลยว่าอั่น
ข้างหน้าร้านใหญ่
เอ้าเราก็สิเอามาขายเราก็เลยว่าจั่งซี้เราก็ต้องต่อล่ะเราว่าจั่งซี้
ๆเห็นไหมคะอยู่ในวัดลาดกระบัง
เว้าแล้วพอใจหลายเดะหัวฮ่าๆ
อยู่ในวัดนั่นแหละค่ะแต่เลื่อนไปตรงร้านใหญ่ๆเขาจะมีแผ่นยันโภคทรัพย์ขายอะค่ะ
อ่า อ่า ก็เลย จั่งซั้นล่ะ นี่ล่ะคือสุดแล้วความฝันนี่
ก็สิได้ตัวโอเคพี้ตั่ว เพราะเขาโอเคเนาะ
อ่า ตัวนั้นคือสิบ่แม่นดอกนั่นซุมนั้น
แต่ว่าราคาตั้งก็ เป็นไปได้อยู่เดะราคาตั้ง
ราคาตั้งมันมีอยู่ในเลขรถแล้ว
เออ ราคาตั้ง อืม ราคาตั้ง บัดนี้มาว่าเราเนี่ย แต่ผู้เมียว่าให้ตัวนี้ มันก็ติดอยู่ตัวนี้คือเก่า ติดมานำกันคือเก่านี่
เออ
ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์แม่นบ่
เออ
ไหนคะแผ่นกี่นิ้วอะคะ
คันบัดนี้คิดว่าสิว่าจั่งใดบัดผู้ฝันแหม ตามวิเคราะห์ความฝันของเจ้าของนี่ คิดว่า
เราก็สิคิดว่านี่แหละเลขสามตัวนี่ล่ะ
ไม่แต่ขอดู
แม่น
อื
ยัน
ม
เลขรถก็เราติดไว้แหน่เพราะว่าเราขนเต็มรถมา
อืม
ให้ดูทั้งถุงนั่นแหละยกถุงขึ้นมาให้ดู
อืม ว่า คันเราว่าเราตัวนี้เราเอาเขาให้มาเราเอามามันก็สิตัวนี้คือว่านั่นน่ะ
อืม
เนาะ
อืม
เพราะว่าเราเอาเดะเราเขาโอเคเราโอเคเดะแม่นบ่
อืมเขาโอเคเราโอเคหั้นนะ
เออแล้วก็เลยขนขึ้นรถขึ้นลามา
อ่า
อือ ตัวนี้
ก็เราเราก็ว่าตัวนี้ล่ะ
อืม เนาะ
อืม ตัวนั้นคันสิว่ามันมันสิเอาตัวนั้นมานี่มันก็ เอาไปใส่ในเลขรถอย่าฟ้าวเอาหลายหลาย
อืม อืม
อืมอย่าฟ้าวขึ้นขึ้นหลายหลายหั้นนะ
อืม
มันก็มีนำกันแล้วหั้นน่ะห้าร้อยกับอั่น
อืม อืม
เจ็ดร้อยน่ะ อยู่มีในเลขรถอยู่แล้วแม่นบ่เจ้าว่า
ที่ที่เราอยากได้เป็นแผ่นยันนะคะยันโภคทรัพย์
คันสิให้
ขนาดสองนิ้วมีไหม
วิเคราะห์อีหลีก็สิว่าตัวนี้ล่ะ
อืม
ตัวนี้ก็ให้ เอฟ ซี ฟังเอาโลด
อืมอืมอืม
บ่ขึ้น เพราะว่ามันเป็นราคาตั้ง
มันเป็นราคาตั้งไว้ซื่อเราบ่ทันได้ต่อรองเราบ่ทัน
เออแต่ว่าเลขรถก็ ฟังเบิ่งอีกคันย้ำเราก็ค่อยว่าเนาะ
แม่น อ่า
คันเพิ่นมาย้ำ คิดว่า ขนของขึ้นรถเต็มรถนี่ก็มีส่วนอยู่ดอก คันเขียนก็คือ ตัวนี้บ่นี่คือก็คือเขียนเลขรถใส่ลงไป
เขียนเขียนแต่เลขรถกับเลขอันตัวนั้น
เออนั่นล่ะเออแม่น
เลขตัวนั้นขึ้นหัวไว้
อืม
แม่นบ่
แม่น เพราะว่าขนขึ้นรถเด้
แม่น
ตัวเก่า
ตัวเก่า
เพราะมันสิมาย่ำอยู่รถดิ ไปกลับนั่นเด้ไปขนของมากลับมาบ้าน
อันนั้นก็แล้วเดี๋ยวค่อยอันนี้
อืม
อืมถ้าฟังเบิ่งฝันโดนๆก่อนอย่าฟ้าวฝันหลายอย่าฟ้าวเห็นบ่บางเลขมันหันมันหลายโตนะ
ตัวนั้น อืม ให้ย้ำอืมอืม อืมราคาตกลง
หามาย้ำตัวเดียวมันสิได้โป๊ะโลด
อืม แต่ว่ายายให้บ่หันก็ว่าห้ากับเจ็ดอ่าผู้ใดอยากแล่นให้แล่นแล้วก็ให้แล่นถูกอยู่ดิ
ถือเกียรติเนาะ
เนาะเจ็ดเออ
อืม
อันนั้นผู้ใดอยากแล่นก็แล่นแหม
อ่า
นะก็เลยว่าอันนี้มันต่องวด พูดถึงต่องวดมันสิแม่นอยู่มันสิแม่นตัวใดเท่านั้นล่ะ
อันที่ที่เฮาฝันว่าอั่นไปอันหาบน้ำอยู่สางโคกิกน่ะเนาะ
อืม
มันก็สี่สี่หนึ่งสี่มาแต่ที่แรกแล้วเนาะ
ฝันต่องวด อืม
มันมาย้ำสิบเอ็ดไฮโล
อันนี้นี่ระหว่างอันนี้ล่ะนี่มันสิไปตัวใดเท่านั้นล่ะนี่
อืม
ระหว่างรถกับอันนี้มันสิไปตัวใด
อืม
ต่องวด มันสิแม่นตอนต่องวดเดะขึ้นต่องวด แต่ว่าเราให้เราจับให้ถูกเท่านั้นเอง
อืม
ตามฝันว่า ตามมาเบิ่งลัทธิฝันนี่นี่
อืม
ไปไหนแล้วล่ะแนนพารวยก็สิเท่านี้ตัวเนาะ
สิเท่านี้ตัว
ก็สิสมควรแก่เวลา
อืม
ป้าดวงเฮงก็สิได้ไปเฮ็ดหยังไปหยิบผ้าให้จะไปส่งผ้าให้จะไปขายผ้า
เย็บผ้าเย็บผ้า
โอ้เย็บผ้า
เย็บเสื้อเพราะว่าตอนบ่ายสิเข้าอยู่เข้านาคาอยู่ไปเอา
อ๋อค่ะ
แนวมาขายของนั่นล่ะ
ค่ะ
อืม
ก็สิได้รบกวนเท่านี้ตัวเนาะ
จ้า
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะ
อ่า
ติดตามคลิปต่อไปเนาะว่าเพิ่นสิมาย้ำว่าจั่งใดเนาะค่ะ
อ่า
ก็สวัสดีค่ะ
อ่าอ่า
เอาสั้นๆน้ำๆเนื้อๆไปเลยเนาะค่ะ